สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องNa NuenGz นะครับ ก็จะพามาชมนิทรรศการโปเกมอนการ์ดเกมฉลองครบรอบ 25 ปีครับผม ซึ่งก็จะจัดขึ้นทั้งหมด 4 แห่งด้วยกัน ที่แรกก็เป็นเซ็นทรัลอยุธยา ซึ่งจัดผ่านมาแล้วครับ ก่อนที่จะเข้าปีใหม่นี้ที่ที่ 2 จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งมีวันที่ 7-16 มกราคม บริเวณเซ็นทรัลคอร์ท 6 ชั้นที่ 6 ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปวันที่ 11 นี่แหละครับผมโอเคที่ที่ 3 เซ็นทรัลโคราช มีวันที่ 28 มกราคม ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ บริเวณลานกิจกรรมชั้นที่ 1 ที่สุดท้ายนะครับผม จัดที่เซ็นทรัลเชียงใหม่ มีวันที่ 18 ถึง 27 กุมภาพันธ์ครับ บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น 1 มีค่าเข้างาน 100 บาท เพื่อลุ้นรับการ์ด promo ฉลองครบรอบ 25 ปี 1 ซอง ซึ่งใน 1 ซองนั้นมีการ์ดลิซาดอนฟูชิงิบานะ และก็คามิกซ์ ซึ่ง 1 ใน 3 ใบนี้ได้แน่นอน และอย่างนั้นยังมีการ์ด booster pack เสริมของเทพเวหาอีก 3 ซอง ซึ่งใครได้ของดียังไงแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ในลิงก์ด้านล่างครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ทางเพจ Facebook Pokemon TCG Thailand ได้เลยครับผม ก็การ์ดที่วางตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็อย่างที่รู้กันในคลิปที่ผมเปิดบล็อก โปเกมอน VMAX Climax ก็ผมเกลือ ซึ่งเกลือที่นี้คือไม่ได้ของที่ผมอยากได้ ของที่ผมอยากได้คือเจ้ามังกรตึกกับโคแบทวีซึ่งก็ได้มาแล้วไปตามล่ามาเอง ก็แค่อวดเฉยๆฮะใดๆก็คือไปเที่ยวชมงานนิทรรศการโปเกมอนการ์ดเกมฉลองครบรอบ 25 ปีนะครับ ไปกัน โซนร้านค้าก็จะมี SD กับ booster ขายนะครับ แล้วก็มีพวงกุญแจอะคริลิกนะ metal น่ารักมาก แล้วก็มีตุ๊กตาด้วยฮะเนี่ยน่ารักเหมือนกัน นี่นุ่มนิ่มฮะ จังหวะนี้ก็ได้ตั๋วคิวแล้วฮะ รอต่อคิวเข้าไปหน้างานนะครับ ได้มาแล้ว มันมีตัวดุกดิกดุกดิกเนี่ยฮะ มีดุกดิกดุกดิกเนี่ยแหละ ก็จะมีในส่วนของการโชว์ artwork ของโปเกมอนนะครับ มีทั้งความสวยแล้วก็ความเท่ด้วย แต่ก็ขออภัยของกล้องนะฮะมันสะท้อน แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปครับผม แล้วก็จะมีมุมในการเล่น Nintendo Switch ของภาค Brilliant Diamond แล้วก็ Shining Pearl ครับผม ก็จะมี quest พาโมมิออกจากป่าให้ได้ภายใน 10 นาทีนะฮะ ซึ่งพวกผมก็ทำกันไม่ได้นะฮะ <laughs> ติดเทรนเนอร์ นี่ก็เป็นการ์ดที่ออกมาตั้งแต่ชุดแรกครับ First Impact จนถึงชุดปัจจุบันเลยนะฮะ ที่เขาก็รวบรวมมาให้เราดูตรงนี้นะ นี่ก็เป็นโปเกมอน V จากทุกภาษา นี่ เจ้านี่นี่แหละที่จะหาเอาให้ได้วันนี้ครับ ก็จบไปกับการวนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็น่าจะวนแค่รอบเดียวด้วยฮะ ปวดขาเลย <laughs> เรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวรอดูของ สหายที่มาด้วยแล้วกัน เจ้าฉุนนะฮะ
ครับส่วนครับ
<laughs> เป็นการแกะซองที่ดีมากจริงๆ
อืม ไม่แก่หลายปีครับ
แหม ตัว HR ไปอะ
ไม่มี
ยืนตั้งนานเนี่ย ได้อะไรไหม สื่อคุณ สื่อคุณกระแสน้ำเยือกอีกแค่ <laughs> โอ้โหลุ้นปานได้ของดี
ไม่มีนะครับ หมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มาไฮไลท์เด็ด
หายเลยครับ
ขอบการ์ดบินซะมั้ง อะไรครับอะไรครับมาต่อให้จบฮะมาต่อให้จบ ต่อให้จบ ต่อให้จบฮะ เขียวหรือฟ้าครับ
นี่สีอะไรครับ
สีฟ้าครับ
และนี่สีอะไรครับ
สีเหลืองฮะ
สีฟ้าครับ ได้คาแบกครับ แต่ไม่ออกครับ
ได้ไหมเนาะ
ทองมันดีเกิน
ไม่นะเมื่อกี้คือที่อยู่ในงานครับเจอพี่คนหนึ่งเขาได้ลิซาดอนไปฮะ ซึ่งแล้วผมก็พูดกันเล่นๆว่าเพื่อนผมจะได้เป็นคาแม็กแล้วผมก็จะได้เป็นมานะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่ ไม่พูดแล้วกัน <laughs> เอ๊ะนะ มีซองโบราณเนี่ยแกะตรงไหนวะ ไม่ต้องรีรออะไรนะเกลือไปหนึ่งจัง เกลือ คือคนเรามาเอาของฟรีเนี่ยมันก็หวังนะหวังบางทีของฟรีก็หวังเหมือนกันว่าจะได้ของดีนะ อึบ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 มะพร้าวฮะโคโคนัทโปเกมอนนะฮะฝรั่งคนหนึ่งเคยพูดไว้ <laughs> เหลือจะเชื่อฮะเกลือน่าจะเกลืออีกคนหนึ่ง ครับเหลือจะเชื่อครับเลเล่ฮะ <laughs> เลเล่อะไรก็ไม่รู้
ชอบสีอะไรครับ ฟ้าเขียวแดง
จริงๆผมเป็นคนชอบสีชมพูฮะ
<laughs>
เหลือจะเชื่อฮะขอบสีทองฮะ
ครับ
เหลือจะเชื่อฮะ
ครับ
เหมือนมาด้วยกันเลยฮะ
<laughs>
ช่วงนี้ท่านน่า จะ
มาด้วยกันเหรอ
<laughs> มาด้วยกัน เนี่ยทะเลไทยฮะทะเลกรุงเทพโอ้ยแม่งเอ้ย ก็จบไปแล้วครับกับการ เที่ยวชมงานนิทรรศการโปเกมอนครบรอบ 25 ปีครับก็หวังไว้ว่าจะได้น้องลิซาดอนนะฮะแต่ก็ ทำไงได้ฮะดวงเราสมพงษ์กับน้องคาเมกนะฮะก็เก็บแหละฮะเพราะว่าการ์ดก็ค่อนข้างสวยนะมี detail มีความทองมีความ limited นะก็ ยังไงก็งานก็ค่อนข้างสนุกครับผู้จัดก็เป็นมิตรนะฮะเรียกว่ามีระเบียบด้วยโอเค งานดีฮะไม่ดีอย่างเดียวคือดวงผมเนี่ยแหละ ก็ขอให้เที่ยวงานนิทรรศการโปเกมอนครบรอบ 25 ปีให้สนุกนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ